ครับเป็นไงบ้าง ได้กี่เครื่องสนับสนุนในการทำให้ชั่งตวงได้ดีมากเลย
ค่ะ
แต่นี้ราคาลำไยยังอยู่ราคาที่ยัง เครื่องตรงๆอยู่เนาะ
ค่ะ
ยังไงก็ให้เครื่องได้ช่วยกัน
ค่ะ
ทำต่อครับ
ได้ค่ะ
ครับ ทดสอบได้กี่เครื่องแล้วครับปีนี้จะทำได้กี่เครื่องแล้วครับ
ก็ประมาณ
30 เครื่องแล้ว
จะลอง เครื่องเลขนี้เลย คือเข้าไปเองออกมาเลยนะครับโอเคเลย ได้
ได้มอก ครับเนาะนี่เนาะ
แล้วพอปี58เขาจัดระเบียบการ สำนักงานเขาเป็น ที่จดทะเบียน ของการเป็น ค้าภายในก็เลยกำกับพัฒนาเศรษฐกิจ
อย่างบริษัทเนี่ยถ้าเกิดเขาอยากจะรู้ว่าบริษัทที่คืออะไรเจ้าของคือใคร
รู้ได้ค่ะมันมีความค้น มีเลข บริษัทค่ะเลขนิติบุคคลนะคะ ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มแล้ว โอเค แต่ลงช่องถูกแล้ว เหลือดำตรงนี้ ต้องนะเนี่ย
เดี๋ยวลองเทส
นี่นะ
ครับผม สักสองดวง ท่านคิดเอง
ในการได้รับรอง
ค่ะ ขอบคุณ
ได้ก็จะได้
รบกวนแตะที่เครื่อง
แปะเครื่อง
พร้อมเนาะ ยอด ได้มาตรฐานตรวจสอบได้เต็ม 100% เลย
ค่ะ
ถูกต้องหมดทุกอย่าง
ไหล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 
แต่เริ่มแรกเลยนะครับอันนี้เครื่องนี้เราไม่มีการกำกับดูแลเนาะทีนี้ทางกรมการค้าภายในโดยกองช่างตวงวัดเนี่ยกองกำกับดูแลเครื่องชั่งตวงวัดเนี่ย ก็ได้มีการศึกษา แล้วก็ทดลอง ได้มาระยะหนึ่งละถึงณวันนี้ ก็โอเคแล้วทั้งหลักเกณฑ์หลักการพร้อมที่จะออกเป็นกฎหมายบังคับใช้ เพื่อดูแลพี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไยเนาะให้ได้รับความเป็นธรรม เรื่อง ขนาดของลำไยนะครับที่โดยไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบ ให้ AA ก็คือ AA จริง A ก็คือ A จริง B คือ B จริงนะครับไม่มีการว่า AA หล่นมา A อะไรอย่างนี้นะครับ
ทั้งหมดเรามีกี่เครื่อง
จะอยู่ราวๆไม่ต่ำกว่า 20,000 เครื่องนะตอนนี้ครับ
ที่ผ่านมาที่หัวหน้าไปตรวจแล้วเป็นไงบ้าง
ที่ตรวจมาได้ตอนนี้ประมาณ300 กว่าเครื่องนะครับผิดกับชำรุดรวมกันแล้วประมาณ6เครื่องซึ่งไม่ถึง 0.6% เอง นะครับซึ่งเครื่องที่ชำรุดและเครื่องที่ผิดเนี่ยก็ได้สั่งเขาแก้ไขก่อนที่จะเอาไปใช้ ซื้อขายรับซื้อขายกับเกษตรกรต่อไปนะครับ
ศูนย์ของเราดูแลกี่จังหวัด
ศูนย์นี้ดูแลรับผิดชอบโดยตรงคือเชียงใหม่ลำพูนและก็แม่ฮ่องสอนเนาะและกำกับดูแลดูคร่าวๆทั้งหมดคือสนับสนุนทั้งหมด17 จังหวัดภาคเหนือทั้งหมดครับ วิชาการด้านต่างๆ
ทางด้านวิชาการนะคะเป็นไงบ้าง
ด้านวิชาการเราก็จะมีพวกห้องแลบ ด้านสอบเทียบเรื่องมวลเรื่องปริมาตร เรื่องความชื้น เพราะเครื่องไม้เครื่องมือของสาขาที่อยู่ตามพื้นที่ที่เราดูแลเนาะที่เราสนับสนุนเนี่ยเขาก็จะเอามาสอบเทียบมาคาลิเบรตที่นี่ เพื่อให้เป็นมาตรฐานจะเอาไปสอบเทียบกับพวกผู้ใช้งานต่อไปนะครับ